มิติด้านที่อยู่อาศัย มีการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยที่มีสภาพไม่มั่นคงแข็งแรงจำนวน 23 หลังงบประมาณ 495,000 บาท มิติด้านรายได้ได้ช่วยเหลือการมอบถุงยังชีพแก่ผู้สูงอายุผู้พิการจำนวน 60 ราย โดยบูรณาการร่วมกับภาครัฐภาคเอกชนและองค์กรต่างๆ ปัจจุบันยังเหลือไม่ได้แก้ไขอีก 4 ปัญหา ซึ่งอยู่ในระหว่างการดำเนินการแก้ไขปัญหา และจะบันทึกลงในระบบ IQM ต่อไป โครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน ได้ดำเนินการโครงการบริหารจัดการขยะในชุมชน โดยประสานบูรณาการร่วมกับ7ภาคีเครือข่ายในการจัดแยกถังขยะถังขยะเปียก โดยมีครัวเรือนทั้งหมด 15,970 ครัวเรือน ในการจัดทำถังขยะเปียกคิดเป็นร้อยละ 100% และได้มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน 14 ศูนย์ในการจัดทำถังขยะเปียก โดยรวมปริมาณขยะและเศษอาหารจำนวน 415 ตันต่อเดือน โครงการ 1 อำเภอ 1 หมู่บ้านยั่งยืน มีผลการประเมินเกณฑ์หมู่บ้านยั่งยืน 7 ข้อ 12 หมู่บ้านในพื้นที่อำเภอปัวอยู่ในระดับที่ดีมาก เช่น ด้านที่อยู่อาศัยมีความมั่นคงแข็งแรง มีส้วมถูกสุขลักษณะ ความสะอาด การจัดทำถังขยะเปียก การคัดแยกขยะ การปฏิบัติศาสนกิจต่างๆ ประเพณีและวัฒนธรรม ความมั่นคงปลอดภัยในหมู่บ้าน รวมถึงความสามัคคี รวมตัวกันเป็นคุ้มบ้านเพื่อช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกัน การป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ได้ดำเนินโครงการด้านหาผู้เสพผู้ติดและผู้เกี่ยวข้องยาเสพติดในพื้นที่อำเภอปัว เพื่อส่งศูนย์คัดกรองและศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมปี 2516 จำนวน 69 ราย ได้ดำเนินโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูทางสังคมจังหวัดน่าน ประจำปี 2566 จำนวน 2 รุ่นรวม 55 คน ได้ติดตามดูแลช่วยเหลือผู้ผ่านการฟื้นฟูสภาพทางสังคมจำนวน 41 ราย และไม่กลับมาเสพอีก 39 ราย การขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักทางพระพุทธศาสนา ได้ทำการคิกออฟณวัดสีมาตำบลปัวอำเภอปัวจังหวัดน่าน และได้ประกอบกิจกรรมทางศาสนาเดือนละ 4 ครั้ง ในวันพุธที่ 25 ตุลาคม 2566 อำเภอปัวได้เชิญผู้เกี่ยวข้องร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงในการขับเคลื่อนโครงการปรองดองสมานฉันท์ และจัดให้มีกิจกรรมเทิดทูนสถาบัน เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้ง การจัดระเบียบสังคม ปราบปรามผู้มีอิทธิพล อำเภอปัวได้บูรณาการร่วมกับสถานีตำรวจภูธรปัว และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการออกตรวจสถานประกอบการ ที่คล้ายสถานบริการตามนโยบายของรัฐบาล ลดอบายมุขและสร้างสุขให้สังคมในพื้นที่อำเภอปัวจำนวน 8 ล้าน เดือนละ 4 ครั้ง การลดค่าใช้จ่ายพลังงานและน้ำมัน อำเภอปัวมีประกาศอำเภอปัวเรื่องมาตรการประหยัดค่าใช้จ่ายและพลังงานของที่ทำการปกครองอำเภอปัวลงวันที่ 3 เมษายน 60 1. การประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงทางเดียวกันไปด้วยกัน 2. การประหยัดไฟฟ้า การปิดไฟทุกช่วงพักกลางวัน 3. วัสดุอุปกรณ์สำนักงาน การใช้กระดาษ2หน้าในการทำสำเนาหนังสือ และได้จัดทำโครงการขอติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เพื่อประหยัดพลังงานไฟฟ้าจากกรมการปกครอง เมื่อเดือนตุลาคม 2566 ขนาดไม่เกิน 50 กิโลวัตต์ การขับเคลื่อนสร้างการเรียนรู้และการลงทะเบียนใช้งานแอปพลิเคชันไทยดี ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนผู้มารับบริการลงทะเบียนใช้แอปพลิเคชันไทยดีณสำนักงานทะเบียนอำเภอปัว มีการช่วยเหลือในการลงทะเบียนแอปพลิเคชันไทยดีแก่ผู้มารับบริการ มอบหมายให้ปลัดประจำตำบลลงพื้นที่ในการสร้างการรับรู้และการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนลงทะเบียนใช้งานแอปพลิเคชันไทยดี ผลการดำเนินงานคิดเป็นร้อยละ 29.62 ของจำนวนผู้ถือบัตรประชาชน 59,639 คน เป็นไปตามที่กรมการปกครองกำหนดเป้าหมายของผู้ลงทะเบียนแอปพลิเคชันไทยดีจำนวนร้อยละ 20 ภารกิจสำคัญของกรมการปกครอง มีใบอนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืนและเครื่องกระสุนจำนวน 42 ราย ใบอนุญาตขายทอดตลาดและค้าของเก่าจำนวน 20 ราย ผู้ได้รับใบประกอบธุรกิจโรงแรมจำนวน 35 แห่ง ใบอนุญาตประกอบธุรกิจสถานที่พักที่ไม่เป็นโรงแรมจำนวน 91 แห่ง จัดให้มีการพนันชนไก่จำนวน 2 ราย ด้านการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน ผู้มาใช้บริการณที่ทำการปกครองอำเภอปัว